ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยที่ 4 เรื่องรูปเรขาคณิตค่ะ เรียนง่ายๆ สไตล์อินดี้ by ครูเอนะคะ นักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube ช่องนุชนาถมายาศักดิ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนะคะว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ จากแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะนักเรียนคะที่คุณครูแจกไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 96 และก็ 97 นะคะ นักเรียนดูตามคุณครูเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรนะคะนักเรียนเราเคยเรียนมาแล้วว่าแกนสมมาตรหมายถึงแกนที่มันสามารถพับแล้วมันก็เป็นครึ่งได้นะคะ ตามภาษาพูดเข้าใจทั่วไปนะคะ แต่ตามหลักการแล้วเนี่ยแกนสมมาตรน่ะ นักเรียนจะลองพับดูนะคะว่าเมื่อพับตามรอยเส้นประแล้วรูปสองรูปนี้เป็นรูปที่สองข้างรอยพับทับกันสนิทจึงเรียกว่า รูปที่มีแกนสมมาตรและรอยพับเป็นแกนสมมาตรนะคะ อย่างเช่นในรูปเนี่ยค่ะ ในนี้นะคะที่ตรงนี้ ที่คุณครูไฮไลท์ไว้นะคะ รูปสามเหลี่ยมแล้วก็รูปผีเสื้อนะคะ ส่วนรูปที่ไม่สามารถพับให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิทเรียกรูปลักษณะนี้ว่ารูปที่ไม่มีแกนสมมาตรค่ะมันทับกันแล้วมันไม่สนิทเช่นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้รูปก้อนเมฆแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมที่มันเป็นริ้วๆแบบนี้นะคะถือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น แบบฝึกหัดลองคิดดูนะคะว่าถ้าพับตามรอยเส้นประในรูปรอยพับเป็นแกนสมมาตรหรือไม่นะคะแบบฝึกหัดตอนนี้หน้า 96 นะคะ จากข้อ 1 นะคะนักเรียนดูตามไปเลยข้อ 1 รอยพับเป็นแกนสมมาตรนะคะ เป็นนะคะ ข้อ 2 รอยพับไม่เป็นนะคะเพราะมันทับกันไม่สนิทนะคะข้อ 3 เป็นรูปใบโพธิ์หัวใจนะคะรอยพับเป็นแกนสมมาตรข้อ 4 รอยพับไม่เป็นแกนสมมาตรนะคะมันทับกันไม่ได้นะคะนักเรียนดูนะคะถ้านักเรียนลองทับตามรอยประนี้นะคะข้อ 5 เป็นรูปโทรศัพท์นะคะรอยพับเป็นแกนสมมาตรและก็ข้อ 6 รอยพับไม่เป็นแกนสมมาตรเพราะว่ามันแบ่งไม่กึ่งกลางนะคะต่อไป 6 ข้อนี้นะคะ1เป็น2ไม่เป็น3เป็น4ไม่เป็น5เป็น6ไม่เป็นนะคะ ดูหน้าต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 7นะคะหน้า97คือหน้านี้นะคะนักเรียนจากโจทย์นะคะเขาบอกว่าคำชี้แจงตรงนี้นักเรียนทำก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะทบทวนนักเรียนก็ต้องดูก่อนว่าเขาให้ทำอะไรนะคะเขียนเครื่องหมายกากบาทในช่องใต้รูปที่ไม่มีแกนสมมาตรและเขียนเครื่องหมายถูกในช่องที่ช่องสี่เหลี่ยมที่เตรียมไว้ให้นะคะที่ได้รูปแกนที่มีสมมาตรพร้อมทั้งเขียนแกนสมมาตร1แกนโอเค ข้อ1ถูกหรือผิดคะข้อ1ถูกนะคะ ข้อ2ลองเขียนแกนสมมาตรปุ๊บปุ๊บเส้นรอยปะเนี่ยค่ะเคยเรียกว่าแกนสมมาตรนะคะ ถูกนะคะ ข้อ3มีแกนสมมาตรถูก ข้อ4ไม่มีผิด ข้อ5เป็นรูปตัว Z ไม่มีผิด ข้อ6เป็นรูปตัว M นะคะลองวาดดูตุ๊ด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 มีเป็นเส้นรอยประมีแกนสมมาตรเป็นนะคะข้อ7เป็นรูปผีเสื้อเป็นค่ะเพราะว่าวาดแกนสมมาตรได้ข้อ8ไม่เป็นนะคะข้อ9เป็นนะคะถ้านักเรียนลองสังเกตดูว่าถ้ารูปไหนที่เราสามารถเขียนแกนสมมาตรได้เนี่ยแสดงว่ารูปนั้นเป็นนะคะ9ข้อนะคะต่อไปหน้าแบบฝึกหัดหน้า98นะคะ เขาบอกว่าเติมชนิดของรูปหลายเหลี่ยมและจำนวนแกนสมมาตรพร้อมทั้งเขียนแกนสมมาตรนะคะ ข้อ1ในหมวดข้อ1เขาบอกว่ารูปที่กำหนดให้เป็นรูปอะไรคะเรียน รูปสามเหลี่ยมค่ะ นะคะข้อ1 1.1 นะคะมีแกนสมมาตร1แกน 1.2 มีแกนสมมาตรวาดได้3แกนนะคะวาดไปเลยค่ะนักเรียนวาดตามที่ดูได้เลยนะคะข้อ3มีแกนสมมาตรได้แค่1แกนเพราะค่ะที่เหลือมันทับกันไม่สนิทแล้ว ข้อ2รูปที่กำหนดให้เป็นรูปอะไรคะข้อ2รูปสี่เหลี่ยมค่ะสี่เหลี่ยมนะคะข้อ2นี่แล้ว มีแกนสมข้อ 2.1 มีแกนสมมาตร4แกนนะคะวาดไปได้4เส้นก็4แกน1 2 3และ4ข้อ2มีแกนสมมาตร2แกน1 2ข้อ3มีแกนสมมาตร1แกน นะคะต่อไปข้อ3รูปที่กำหนดให้เป็นรูป กี่เหลี่ยมคะเรียนนับเหลี่ยม1 2 3 4 5มีอยู่5เหลี่ยมก็เป็นรูป5เหลี่ยมนะคะต่อไป 3.1 มีแกนสมมาตร1แกน 3.2 มีแกนสมมาตร1แกน 3.3 มีแกนสมมาตรมีกี่เส้น1 2 3 4 5 5แกนนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้า 98 ก็มีแค่นี้นะคะนักเรียนก็แค่ วาดเส้นแล้วก็ นับว่ามันมีกี่แกนนะคะ ต่อไป หน้า 99 หน้า 100 นะคะหน้า 99 เขาพูดถึง ให้เขียนแกนสมมาตรและเติมจำนวนแกนสมมาตรเขียนไปเลยค่ะเส้นรอยประนี่แหละค่ะ แกนสมมาตรข้อ 1 มีแกนสมมาตรแค่ 1 แกนเติมไปเลยข้อ 2 มีแกนสมมาตร 4 แกนนะคะ ข้อ 3 4นะคะมีแกนสมมาตร 6 แกนนะคะเน้นนับเส้นไปนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ กี่เส้นก็นับไปเลย ข้อ 4 มีแกนสมมาตร 2 แกนนะคะรูปสี่เหลี่ยม ข้อ 5 มีแกนสมมาตร 2 แกนนะคะมันทับกันสนิทนับเส้นแค่ไหนก็ได้เท่านั้นนะคะ ข้อ 6 นะคะมีแกนสมมาตร 2 แกน ข้อ 7 มีแกนสมมาตร 3 แกนข้อ 8 มีแกนสมมาตร 1 แกนและข้อ 9 มีแกนสมมาตร 8 แกนนะคะ ต่อไปนะคะ หน้า 100 นะคะเขาพูดถึง ให้นักเรียนพูดถึงเรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกนนะคะ หมายถึงอะไร ให้ทำอะไรเติมชื่อรูปเรขาคณิตจำนวนด้านที่ยาวเท่ากันและจำนวนแกนสมมาตรนะคะ รูปสี่เหลี่ยมข้ออันแรกรูปแรกสี่เหลี่ยมชื่อรูปเรขาคณิตรูปสามเหลี่ยมจำนวนด้านที่ยาวเท่ากันมี3ด้าน มี3ด้านและก็มี3แกนนะคะต่อไปรูปสี่เหลี่ยม ด้านยาวเท่ากัน2ด้านจำนวนแกนสมมาตร1แกน ต่อไปรูปสี่เหลี่ยม ยาวเท่ากัน4ด้าน แกนสมมาตร4แกน ต่อไปรูปวงกลมนะคะ มันไม่สามารถนับได้ก็คือจำนวนแกนสมมาตรก็คือหลายแกนข้อ5วงรี มีแกนสมมาตรแค่2แกนนะคะวงรีเพราะว่ามันทับกันได้แค่2เส้นพับกันได้แค่2เส้นนะคะ ต่อไปรูปห้าเหลี่ยม ด้านที่ยาว5ด้านก็มี5แกน ต่อไป รูปหกเหลี่ยมยาว6ด้านเท่ากัน6ด้านก็6แกนต่อไปรูปห้าเหลี่ยม ยาวเท่ากัน2ด้าน1แกนนะคะและรูปสุดท้ายรูปแปดเหลี่ยมนะคะยาวเท่ากัน8ด้านก็คือ8แกนนะคะต่อไป หน้า108 109นะคะในส่วนหน้าที่101ถึง107นะคะให้นักเรียนสามารถทำทดลองในนั้นได้เลยนะคะคุณครูก็จะไม่ตรวจสอบเฉลยให้นะคะให้นักเรียนฝึกตามความเข้าใจเลยนะคะ ต่อไปหน้า108นะคะเขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปที่เป็นรูป อีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรนะคะนักเรียนคิดว่ารูปที่1เนี่ยมันรูปไหนเนี่ยจะเป็นรูปของมันนักเรียนก็กากบาทไปนะคะข้อ1เป็นรูปคอควายนะคะรูปคอควายเป็นนะคะข้อ2ก็เป็นรูปกอไก่เป็นนะคะ ข้อ3ก็เป็นรูป ขอไข่นะคะ ข้อ4ก็เป็นรูป ต่อไปนะคะ หน้า109นะคะเขาบอกว่ารูปวาดรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรนะคะให้เรียนวาดรูปดูนะคะด้านขวาคือสีเหลืองเนี่ยคือที่เขาตั้งให้นะคะสีชมพูก็คือเป็นสีที่เราวาดเองนะคะนักเรียนก็วาดได้เลยนะคะอันนี้คุณครูวาดสีชมพูให้เห็นเด่นชัดนะคะ ต่อไปข้อ2ก็จะวาดแบบนี้นะคะ ทางใต้นี้ข้อ3ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีชมพูนี่คุณครูวาดเพิ่มนะคะสีนี้คือเขากำหนดให้แล้วนะคะนี่สีก็วาดเติมลงไป นะคะสีชมพูเป็นรอยหยักดาวนะคะต่อไปก็รูปตรงสีชมพูนี่ข้อ6นะคะ รวมเป็น6ข้อนะคะนักเรียนลองฝึกวาดดูนะคะ ต่อไปหน้า110และ111นะคะเขาบอกว่าเป็นแบบฝึกท้าทายนะคะเขาว่ารูปใดที่มีแกนสมมาตรมากกว่า8แกนนะคะนักเรียนดูรูปที่1วงกลมรูปที่2มีวงกลมแล้วก็มีรูปดาวอยู่ข้างนอกรูปที่3เป็นรูปพระอาทิตย์รูปที่4นะคะ ติ๊กตักติ๊กตอกเฉลยตอบข้อรูปที่1และรูปที่4นะคะ ลองฝึกคิดดูนะคะว่ามันทำไมมีเยอะนะคะ ต่อไปหน้า111นะคะเขาบอกว่ารูปต่อไปนี้ส่วนใดบ้างที่เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรบอกจำนวนแกนสมมาตรและเขียนแกนสมมาตรได้นะคะ ต่อไปนะคะส่วนยอดมีแกนสมมาตร1แกนนะคะหน้าต่างมีแกนสมมาตร1แกนนะคะคำตอบมีหลากหลายนะคะนักเรียนสามารถตอบได้นะคะต่อไปนะคะรูปข้อ2นะคะส่วนยอดมีแกนสมมาตร1แกนประตูมีแกนสมมาตร1แกนนะคะนักเรียนสามารถตอบได้หลากหลายเช่นกันนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนตั้งใจทบทวนบทเรียนนะคะหมั่นฝึกทำการบ้านงานค้างที่คุณครูได้สั่งไว้นะคะในส่วนของบทที่4รูป เรขาคณิตนะคะก็ขอจบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันในแชทนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามคุณครูได้ตลอดนะคะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะกด stop กดหยุดแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ